ส่วนคนในแวดวงการเมืองอย่างสสก้าวไกล อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง แต่ว่าเป็นคนในวงการการเมืองที่ไปทำร้ายแฟนสาว และตัวผู้หญิงไปแจ้งความมันก็เลยเป็นประเด็นเพราะว่าก้าวไกลเนี่ยเขาผมว่าเขาก็จะมีบทลงโทษสสหรือสมาชิกพรรคที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดอยู่เหมือนกันนะ แล้วเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยตัวสสซึ่งออกมายอมรับเองแล้วก็ขอโทษกับทุกคนนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องดูว่าทางพรรคจะมี react ว่ายังไงบ้างจะมีมาตรการอะไรตามมาหรือไม่นะครับคุณสิรินทร์สงวนสินสสกทมก้าวไกลเขตสามสิบเอ็ดออกมาชี้แจงแบบนี้นะครับในโพสต์เนี่ยบอกอย่างนี้ ผมขออภัยอย่างสูงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขออภัยกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดและพี่น้องประชาชนที่ออกมาชี้แจงล่าช้าเพราะผมประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยหัวแตกเสียใจอย่างมากในสิ่งที่ได้ทำลงไปต้องขออภัยฝ่ายหญิงคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายหญิงและพี่น้องประชาชนที่เลือกผมเข้ามาผมยินดีเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายการสอบสวนวินัยจากพรรคก้าวไกลน้อมรับผลที่จะตามมาจากการกระทำที่ปราศจากความยั้งคิด แล้วก็ขอยืนยันนะครับที่สื่อนำเสนอไปว่าที่ผมทำไปเพราะความเป็นห่วงฝ่ายหญิงอันนี้ไม่จริงนะผมไม่เคยให้สัมภาษณ์แบบนี้หรือให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยพูดเลยไม่เคยคิดว่าการกระทำทำให้ผู้หญิงเจ็บทำไปด้วยความเป็นห่วง
อืม
ก็ต้องออกมาปฏิเสธตรงนี้เพราะว่าเอาพูดง่ายๆเดี๋ยวจะโดนด่ามากขึ้นว่าห่วงยังไงทำไมไปทำเขาเจ็บขนาดนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายลงชื่อสิรินสงวนสินส่วนเรื่องทางคดีเดี๋ยววันนี้สภ.บ่อวินเพราะผู้หญิงไปแจ้งความที่สภ.บ่อวินที่ชลบุรีใช่ไหมครับ
ครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะนัดทั้งสองฝ่ายเลยทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายสสเนี่ยมาเจรจาไกล่เกลี่ยวันนี้นะฮะ
ก็เดี๋ยวคงต้องติดตามนะผลการไกล่เกลี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนถ้าว่ากันด้วยของคดีแล้วเนี่ยหลายคนสงสัยนะครับว่าเขาเป็นสสแล้วนะเขาชนะการเลือกตั้งถูกไหมครับเป็นสสเขตที่กรุงเทพมหานครเอ๊ะแบบนี้มันจะมีผลกับตำแหน่งสสไหมเมื่อวานนักข่าวไปถามกับเลขาธิการกกตครับณตอนนี้เป็นเพียงแค่ผู้ถูกกล่าวหาเพราะฉะนั้นยังไม่หลุดจากตำแหน่งสส
ครับ เออ ครับ เออ
ค่ะ
แต่มันมีอยู่อีกประมาณสามแนวทางนะครับสรุปให้แบบนี้ก็แล้วกันกรณีแรกถ้าเขาลาออกเอง
ครับ
อืม
กรณีที่สองนะครับกรณีที่ถ้าสมมุติว่าตำแหน่งว่างลงเองตามกระบวนทางกระบวนการทางกฎหมายหลังคดีสิ้นสุด
อืม
อ่า
ค่ะ
และกรณีที่สามพรรคก้าวไกลดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ขับออกจากพรรคอะไรแบบนี้
อืม
ข้อที่สามเนี่ยถ้าสมมุติว่าขับออกจากพรรคนะครับก็ต้องไปหาพรรคใหม่ภายใน
ครับ
อืม
สามสิบวันแต่ถ้าหาพรรคใหม่ไม่ได้ก็ต้องพ้นจากการ
ค่ะ
อื
เป็นสส
ม
คราวนี้แหละเรื่องมันเกิดแล้วต้องเลือกตั้งใหม่นะเพราะว่าเขาเป็นสสเขต
ครับ ใช่
อืม
ถูกไหมครับจัดการเลือกตั้งใหม่ก็ต้องเสียเงินใหม่
ถูก
ค่ะ
นักข่าวถามต่อเลยแบบนี้ใครเสียครับกกต
ต้อง ใครเสีย เออ
กกตตอบด้วยหลักการก่อนนะครับก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของรัฐบาลเป็นหลักอาจจะมีการฟ้องแพ่ง
เออ
อันนี้ตอบในหลักการนะซึ่งทางคุณแสวงบุญมีบอกว่า
อ่า
อย่าเพิ่งคุยไปถึงตอนนั้น
มันอีกไกล
มันยังไม่มันอีกไกลมันอีกไกลตอนนี้คือยังอยู่ระหว่างการไกล่เกลี่ยกันอยู่เลย
มันอีกไกล เออ
ค่ะ
ถ้ามันจบที่ขั้นไกล่เกลี่ยคดีความมันก็อาจจะจบ
ถูกต้องจะ
ใช่ไหมครับ
อืม
ไม่มีอะไรก็ได้
เออเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งมองไปไกลแต่ตอนนี้ยังไม่ได้หลุดสส
เออ
ค่ะ
เนาะแล้วก็ถ้าดูแล้วเนี่ยตอนนี้ก้าวไกลเนี่ยหนึ่งเสียงก็สำคัญที่สุด
ใช่
สำคัญสำคัญ
เนาะสำคัญมากตอนนี้ทุกคะแนนเสียงสำคัญนับทุกคะแนนเสียงจริงๆเพราะมันจะนำไปสู่การโหวตอะไรอีกตั้งหลายตำแหน่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.